ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงโครงการคอนโดหรูย่าน สิบเก้า ชั้นแล้วค่ะ เป็นโครงการที่ใช้อุปกรณ์ห้องน้ำ Ayes เราทั้งโครงการนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมโครงการกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องตัวอย่างแล้วนะคะ ห้องตัวอย่างพื้นที่ สามสิบ ตารางเมตรนะคะ ตอนนี้ใครสนใจก็รีบมาจับจองนะ เพราะว่าทั้งหมดเกือบ หกร้อย ห้องนะ ตอนนี้โอนไปหมดแล้วนะ เหลือเพียงไม่ถึงร้อยห้องนะคะ ก็จะหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ เอ่อ มาดูนะคะว่าห้องตัวอย่างเป็นแบบไหนบ้าง คือจะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ แล้วก็มีกั้นห้องนอนเนาะ แล้วยังจะมีในส่วนของห้องครัวให้ด้วยเป็นสัดส่วนนะจ๊ะ ออกไปก็จะเป็นตรงระเบียงนะคะ มีแบบช่องสำหรับตั้งแอร์ให้นะคะ แล้วราคาย่อมเยามากนะคะ ทั้งหมด สิบเก้า ชั้นนะ มีทั้งสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีทั้งในส่วนของฟิตเนสนะคะ นี่ก็คือจะเป็นตัว rain shower นะคะสำหรับน้ำเย็นนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นเอ่อเป็น rain shower สำหรับน้ำเย็นนะ เราสามารถที่จะใช้ตัว stop valve หรือว่าเป็นก๊อกฝักบัวเพื่อมาเปิดปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ไม่ถึงล้านสี่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าโครงการนี้ใช้อุปกรณ์ห้องน้ำ Ayes แบบไหนบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ โครงการคอนโดนี้นะคะเลือกอุปกรณ์ห้องน้ำแบรนด์ Ayes นะคะที่เป็นเกรดพรีเมียมนะคะตั้งแต่ตัวสเลดปัดด้านเกรดสามศูนย์สี่เกรดทองเหลืองนะคะเพราะว่าต้องการยืดอายุการใช้งานให้ได้ ห้าถึงสิบ ปีนะคะไม่ว่าจะเป็นฝักบัวที่เป็นฝักบัวราวเลื่อนนะคะก้านทั้งก้านคือจะเป็นสแตนเลสสาม ศูนย์สี่ แท้นะคะ หรือตัววาล์วฝักบัวนะ ตัววาล์วฝักบัวคือเลือกที่เป็นทองเหลือง ถัดมาก็คือตัวสายชำระเป็นสเตนเลสปักด้ายเกรด สามศูนย์สี่ ใช้คู่กับตัว stop valve นะคะ เพราะว่าเวลาลูกบ้านมาซื้อคอนโดแล้วนะคะ จะได้ตัดความกังวลเรื่องอุปกรณ์นะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เขาเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย จะได้มีความสบายใจ มีความสุขใจ ไม่ต้องมาคอยเป็นกังวลเรื่องสายชำระพังก๊อกมีปัญหาความเป็นแท้สายน้ำดีไม่มีคุณภาพอย่างนี้นะคะ โครงการก็เลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกบ้านค่ะ ติดตามความรู้ดีๆกับโค้ชเอ เอ Yes ที่ใช่ในบ้านคุณในคลิปถัดไปค่ะ